ตรงนี้เลย
ไอ้แล้วเราต้องเขียนชื่อ ไอ้ที่เราจะให้เพื่อนน่ะก็คือชื่อลุงกับชื่อน้องเขาเนี่ยลงไป
เขียนก็ได้
เขียนนะคะ
เขียนชื่อนามสกุล เอาไปใส่ละ ชื่อนามสกุล
ค่ะ
ลงใน
สังฆทานไหมคะหรือว่าตรงไหน
สังฆทานมีสังฆทาน
มีสังฆทานด้วยค่ะ ใส่สังฆทานไปด้วย
มาละมาละอืม นะป้ามา
มายัง
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
อ๋อเรียน
ไว้จำได้
ค่ะ
วัน เกิดวันที่17
ใช่
สิงหาคม
มัน
พ.ศ. ปีตัวถือผ่านออกมันลงไม่เป็น ปี
วันเดือนปีเกิด
ปี เขียน ไทย วัว
เอาปากกาให้ป้าหน่อย
ไถ่วัวไถ่ชีวิตวัว
แขนมือ อืม
ไถ่ชีวิตวัวเมื่อที่ วันที่ไหน ที่เรา ทำหน่อยวันที่ 17แล้วก็ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรรับรู้รับทราบ เจ้ากรรมนายเวรรับรู้รับทราบ พระภูมิเจ้าที่คือหลวงปู่ ให้รับรู้รับทราบได้ไถ่ชีวิตโคกระบือ แม่ลูก ขอให้ชีวิต เจริญรุ่งเรือง ไม่ว่า แคล้วคลาดปลอดภัย อันไหนมันดีเขียนลงไป <laughs> จะได้อะไรก็ว่าไปโลดเพราะชีวิตโคกระบือชีวิต ไถ่เขาแล้วเนี่ย เขาจะได้รับรู้เขาจะได้ รู้ว่า เราทำ เพื่อ วันเกิดเพื่อ ครอบครัวก็ว่าไป ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัย กิจการ รุ่งเรือง ร่างกายแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ พระภูมิเจ้าที่ ภูมิเจ้าที่ที่เขาอยู่ตรงนี้นะ ภูมิเจ้าที่ เขาอยู่กับเรานะบางที เป็นปู่ย่าตายายของเรา ภูมิเจ้าที่ ที่ส่งเสริมในภูมิเจ้าที่ นั่นแหละ ที่ได้เขียนหน้ากระดาษ เอา กับเจ้าตัวเขา ร่างกายแข็งแรงคือ สุขภาพ ดีร่างกายแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัย มีอะไร ได้ตาเรามองไม่เห็นแต่ สิ่งศักดิ์สิ่ง เป็น เทวดาหรือเป็นผู้ที่เขาสูงเขาจะมองเห็นเขาจะเห็นว่าเราทำอะไรอยู่บนรถ นะ
มาไป
เขาทำอะไรเขาจะมองเห็น
ไปล้างเมียน
คอยดูแลเรา
ไม่ทันห้าแล้ว
เสร็จแล้ว ถือไป ในขัน
อ่าพี่แอน
ออก
ขันห้า
ช่วยกันถือ
พันห้าเต้งแล้วแต่งแล้ว
มาช่วยกัน
คอยแต่งแล้ว
ถือไป
เดี๋ยวถือไปนู่น
คอยแต่งแล้วแต่งแล้วนี่เหรอวะ
เข้ามากราบพระลูก
อ่า
เข้ามากราบพระ
พอยะ
เข้ามา
พี่แอนเอาขันห้าให้ป้าเอา
ถือไป
ให้ป้า
ที่กระดาษเขียนแล้วว่าใส่ขันห้า
กระดาษ
ใส่ขันให้
ไปกันห้าเลยนะ
เออเออไปไป
ป้าใส่นี่แล้วป้าถืออ่ะ
เออนั่นแหละ
ป้าเป็นคนถือ
เออ
ใส่
ขันน้ำมนต์เด้
อ่ะให้รดน้ำมนต์ถือน้ำมนต์ถือ
คนน้ำมนต์อุ้มเอา
ไม่อะไร
กราบพระหรือยังลูก
พวงมาลัยถือพวงมาลัยตามเพิ่น
กราบพระ กราบเลยกราบตรงนั้นเลย
เออ
ตรงนั้นแหละ
เลยกันเลย ทางนี้สูงสุดแล้ว ทาง
โทรศัพท์มาแบบเดียว
แล้วก็
ต่อไปเลยไหมคะหรือว่ายังไง
พวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยค่ะเตรียมแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ใส่พวงมาลัยแล้วก็ ขัน
ขันได้แล้วค่ะได้ขันน้ำ
ขันน้ำมนต์บอกค่ะ
ขันน้ำอบน้ำหอม
เออน้ำอบน้ำหอมได้
แม่น
จ้ะเอ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
เก้าอี้
เก้าอี้ไปเตรียมไว้เลยนะตรงครัวได้เลย
ตัวอีอยู่ข้างนอกค่ะตัวอี
ช่วยช่วยถือ
เออ
โอเคไป
เดี๋ยวเราไปที่นู่น
ค่ะ
แม่นช่วยถือ
ไปที่วัวลูกไปลุกขึ้น
ไปที่วัว
สั่งสังฆทานเลยค่อยมาถวายทีหลังใช่ไหมคะหลวงพ่อ
แม่นแม่นมาจากเส้น
มันถ้าตอนห้าสั่งข้าว
เออ
ค่อยเป็นตัวแทนพอค่อยบอกเออ ค่อยเป็นตัวแทนพอค่อยบอกมันบอกเออ
พ่อ อืมอืม
มันเกิดพอเจ้าบอก
อืมอืม
เอามาเลย
ทั้งสี่แล้วมาเสาคอยทั้งลำทั้งน้ำตา
ย่านี่ได้ความ
ฮะ
ได้ความได้ความ
เออมันเอ็ดเบิ้งเขาบอก
เออ
ใครกำลัง
อืม
ผู้ชายยกที่ให้
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ผู้ชายยก คุณยายถือผ้า ไม่ได้วะ มันมองใหญ่เลย
เอามา เพิ่มอันนี้ไปอีกเยอะเยอะ
ไปอีกไปอีกมาแล้วค่ะ ตั้งน้ำมนต์เลยตั้งขันน้ำมนต์ไว้ด้วย
แต่เสื้อแดงระวังนะย่า
ไม่เป็นไร
เดินไปทางไหน ป้าแตน เดี๋ยวไปคล้องข้อมันบอก
อ่ะผู้ชาย
ค่ะ
ก็กล้าคล้องเลย
เดี๋ยวมาดู
ผู้ชายอัน
ให้ผู้ชาย เตงกับน้ำมนต์ไป
จ่าไง
เตงกับน้ำมนต์ไปพากันไปพากันไปด้วย
จ่าไง
น้ำมนต์ไปคล้องมาอะไร
เออจ่าเป็นผู้คล้อง
ค่อยรูปแล้วผักมันก็
ได้เหรอพวงมาลัย
ผมอะไรมัดให้ดีๆ
เอามือเราแตะตรง
มัน
ช่วยมัน
มัน
อืม
ป้าดาอยู่ไหนนี่
จัก
อ้าวไม่ได้
พวงมาลัย
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วป้าดาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันย่าป้า
โม่หรอ
อ่ะถ่ายไปแล้ว
อืม
มันรูปแล้วเลยเขาเล่นโง่เป็นอยู่บ่
อืม
พวงมาลัย เออนะ จับเชือกจับเชือก
หน้าที่เจ้าเหรอ
จับเชือก
จับจับจับตรง
เสือก่อน
เออ
หันหน้ามาในก่อน เอา
เออไป ไปน้ำมนต์ไปคล้องเลยลูก
ขันให้ก่อน น้ำมนต์คนใหญ่
มันมีอันยาวพี่เอ็มมีอันยาวสองอันอยู่อันนั้นเขาแถม
ไปใกล้มันหลายมันสิตื่น
อืม
ได้ไม่ใช่
อยู่ทางเดียวกัน
ใกล้มันหลายมันสิตื่น
ยังไม่ใช่เอาประกอบให้ถือไว้เฉย
ใกล้ไกลก็เห็นอยู่
ถือให้แน่ป้าอันนั้นอันโทรศัพท์ค่อยน่ะ
โอ้โหมือไม่มือว่างเลย
มันยืนได้
ใกล้หลายมันสิตื่น
นี่ป้าสมน
อืม
มันแล่นไปเองเด้อ
จับเข้าไป เอออันนี้ลูกคนเดียว
อืม อ่าจ่าเขาไอ้นั่นน่ะคล้องเออป้าคล้องงวงเลยป้า เออคล้องนั่นแหละ ที่เขาอ่ะที่เขาอ่ะ
ลูกมันก็
ที่เขาอ่ะ นั่นแหละ
ลูก
อ่า
ลูกมันจะนั่นนะเพราะว่า
เด้ไปอยู่น้ำพุ
มันเพิ่งสนจมูกมันต้อง
อันนั้นล่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จ้าไม่ได้มันแบบนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่เป็นเพิร์
เออลูกก็เป็นอะไรเงี้ยนะ
นั่นนั่นมันห่วงลูกมันได้จ้าแม่
เออ อ่ะ
แม่รีบแม่แม่
อ่ะพ่อแม่มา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 
เอ๋มามาต้องจ้าไม่ต้องเอ็ดมันห่วงลูกมันเดี๋ยวเอาแม่ไปได้ปะ
อ๋อมันเขาห่วงลูกเขา
มันห่วงลูกมันไม่ต้องเอ็ดเพราะว่าเขาทำลูกมันเมื่อเช้านี่ไงเออนั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคล้องแม่ก็โอเค
เออเออ อืม
อ๋อแต่แม่
แล้วแหละ
พอแล้วเออ
วัวหน่อยมันตื่นมันยาก
เออ
เรายังไม่มีประสบการณ์
มัน
มันเพิ่ง
ที่
โอ้เสร็จแล้วนะคะการคล้องอ่ะ
สนสะพายเมื่อเช้า
มันบ่ทันได้ภาษาแพงเข้า
จ้ะ
คล้องเองแล้วเหรอลูก
เออ
ว่าลูกก็เลยคล้อง
เอาไปไหว้พระต่อย่ามาลัยอ่ะ
แม่มาแล้ว
ไปไหว้พระต่อ
เพราะว่าลูกมันเพิ่งสนสะพายมันก็จะแบบตื่นหน่อย
เออ ไป
มันยังกลัวคนอยู่
เออ
โอ้โหหักแตกจะล็อก
ไป
อันนี้ก็
แม่เรายังไม่ได้สลีน้ำมนต์
แล้วเข้าไปสนิทก็ได้มันเย็นแล้วแหละ
เดี๋ยวมันอันนั้น
ต้องสวด
ตื่นเห่าพร้อมแล้ว
เรา
อาจารย์มันสลิดน่ะละให้น้ำมันต์อุ้มผ่อนน้ำมันต์ไปไอ้นี่เพื่อน
ก็เปลี่ยน
เข้าแปลว่าทุกคนต้องมาอยู่ที่นี่
มันอยู่ไกลๆนะไม่ต้องวิ่งตาม
มันต้องออกมาอยู่ข้างนอก
เออ
ใกล้ๆ
รถมารถมารถมา
เขาทำที่นี่สวดตรงนี้เลยป่ะค่ะไปให้มันคนก่อน เราจะบุญกันค่ะเนาะ ไปบางสกุลไม่ลาดนะคะ มองกันนะแอนชื่อมือนะยืนแน่คน ยังไม่คุ้นคนว่ามันก็โดนมา
เจ้าไม่เนี่ยเหรอ
ฮะ
เนี่ย
หาที่ เขา
อืม
ออกมาเถอะไอ้กระโปรงเจ้าอะไรจะเอาก่อนเพื่อนอ่ะ
เออ
เจอคนเยอะยังไม่พอนะเจอคนถูกก็
ต้องไปทำพิธีข้างในก่อนค่ะเขาบอกว่า ไปข้างในก่อนในการแล้วค่อยมา ใส่น้ำมนต์พรมน้ำมนต์ไป น้ำมนต์ที่นี่ลูก ที่ในร้านอะไรแล้วก็ออกมาตรงข้างนอก ต้องฉีดน้ำหอมในนู้นก่อน เขาบอก
อืม
มันก็ยืนมองนะมันเห็นหลายคน
เออ
ผมว่ากลัวอันตราย น้องเขาเพิ่งจะแบบ ผ่านหลายอย่างเพิ่งลงรถ
ใช่
แต่ละคนก็มีเหมือนอาวุธเลย
มา
เออมีอาวุธ
เหมือนถือไม้เนาะเออว่ะ
นะ มัน
อ่ะคลิปนี้ก็ต่ออีกคลิปหนึ่ง
อยู่ไหนคะไหน
ขนาดเงิน
นะคะ
ข้อสองหัก
มองเสียบได้
ต้องไปลง
มันลงไม่ได้
ฮะ
ป้าพี ยังมันหา
เอาว่า มันเป็น มัน เรียกแต่ที่ไปเช่าไป
ใส่สอง อันเดียว
วัดยุคเช่า
ไปอยู่ค่ะ
คือมาไว้เถอะ
เอาฟ้ามา
ถามมา
ค่ะ
มาตั้งแต่7:30
คือ
เราก็เห็นตาม 8 โมงค่อยก็เลยรีบ
เดี๋ยวถาม เมื่อเราก็ว่าเอา
กับไฟ
นี่ก็10:30 10:30มันหูอยู่งูมัน
มันโหอยู่
เบิ่ง
หูอยู่ค่ะแต่ว่ามันตื่น
ยา
เออ
ตื่น
ของมือนี่มันยังอยู่ด้วย
เอาลงได้เอาลงทั้งคืนก็ได้ เออนั่นได้ได้เบิด
ทางรถตอง
หนังหมด
มา
ถวายซองถวายพระอาจารย์นะคะ
มาเบิ่งพระอาจารย์
ต้นสุกเลยหน่อย
ไถ่ชีวิต วัววันที่ 10ต้องไปฟัง ไถ่ชีวิต ลาภ ไทย ปานิตา นาย ดอน ดอนโย ตอ เก็บ ทำตัว เขียนอย่างอีกอยู่บ่อยากเขียนอย่างอีกอยู่บ่ หรือว่าเท่านี้ อยากเขียนอย่างอยู่บ่
อันนี้คิดบ่ออกเลยค่ะหลวงพ่อ
ไม่ เอาเท่านี้
แล้วแต่พระอาจารย์เขาเขียนนั่นเลยนะจ๊ะ
ก็ได้แล้วล่ะ ได้แล้วล่ะได้แล้วได้
นี่ได้นะคะ
ได้
ได้
เนาะ
แล้วบอก
ใจความแล้วได้ใจความแล้วได้ใจความแล้ว
เดี๋ยวน้องกันน้องเขียนอีกตั้งหน่อยยังไงค่ะสนะ
นั่นแหละแต่ว่าเขาเขียนก็เขียนอีเพื่ออาจารย์
ได้ใจความ
เขียน
เขียน
แล้ว
ยังไงน้ำมันรับมากันลูกไม่เขียนเพิ่มอีกหน่อยนึง
เพื่ออาจารย์เขียน เพื่ออาจารย์เขียนเออ
น้ำมนต์รับกระดาษจาก
ข้างหลังนี่เด้
พระอาจารย์
เขียนให้
ช่วงนี้ให้ถือศีลซะก่อนได้โยมแทนน่ะ
ค่ะ
ถือศีลห้า ถือศีลห้าซะก่อนถือศีลห้า ปกติก็ถืออยู่แล้วล่ะถือศีลห้า ถือศีลห้าแล้วก็ ภาวนาสวดมนต์สวดมนต์ แต่ได้เยอะได้น้อยก็สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตา แผ่เมตตานี่อ้างสุพุทโธโหมิซะก่อนได้ เออ อาหังสุมีเรื่องซื้อสวดมนต์มีบ่
มีอยู่ค่ะมีอยู่
เออ อาหังสุขิโตโหมิซะก่อนก่อนสวดมนต์แล้วก็เราก็แผ่เมตตาเห็นว่าเนี่ยอาหังสุขิโตโหมิ ได้อยู่บ่
ได้อยู่ค่ะปกติก็แผ่เมตตาค่ะแต่ว่าหัง
เออ
เฮาก็แผ่แบบว่านะโมแล้วก็อรหังสัมมาแล้วก็แผ่เมตตาเลยนะคะ
นะโม นะโม เออ เออ แผ่เมตตาว่าจั่งใด ตอน
แผ่เมตตาธรรมดาค่ะสัพเพสัตตานี่นะคะแต่ว่าเมตตาหลวงอันยาวค่ะ
เอามันยาว
อืม
บาดนี้เอาอันนี้เพิ่มเข้าไปว่าอาหังสุขิโตโหมิ
อืมค่ะ
ดูก่อนเด้อ
ค่ะ
อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขภาษาไทยนะ
ค่ะ
บ่ต้องว่าภาษาไทยอาหังสุขิโตโหมินิทุโกโหมิอเวโรโหมิอภยาปโชโหมิอนิโกโหมิสุขีอัตนังปริหารามิ แล้วก็จังว่าสัพเพสัตตา
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องแผ่เมตตาเจ้าของซะก่อน
ค่ะ
อาหังสุขิโตโหมิเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข ทีแรกนะ
ค่ะ
เราจึงเมื่อเขามีความสุขเราก็จึงแผ่เมตตาอย่างสรรพสัตว์ทั้งหลาย เอาแผ่ สรรพสัตว์ทั้งหลายเลยเอาลืมเจ้าของ
อืมค่ะ
อาหังสุขิโตโหมินี่ภาษาไทยว่า ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากเวร ปราศจากภัยมันมีอยู่ในหนังสือ
ค่ะ
อันนี้มันคือเราสัพเพสัตตาโลดแพ้ให้เขาโลดเจ้าของก็ลืม
แม่นค่ะหนูบ่เคยอ่านแผ่จักเทื่อว่าตะกี้เนี่ยแผ่เมตตาหลวงค่ะว่าที่นี่
บอก เออ
บางเทื่อมันเพลียหลายก็สัพเพสัตตาธรรมดาสั้น
เออ เออ บานนี้พระอาจารย์เพิ่มมาเข้าไปอีกว่าอาหังสุขิโตโหมิ นิทุโกโหมิมีอย่างที่ อเวโรโหมิไม่มีเวรไม่มีภัยอเวโรโหมิอภยาปโช อานิโคโหมิสุขีสุขีอัตนังปริหารามิสัพเพจังมาสัพเพสัตตาสดาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายไหน
ๆค่ะ
ห้องจะลืมเจ้าของแม่ เจ้าของอันอาหังสุขิโตโหมิซะก่อน ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข สะก่อนไหน
ค่ะ
เอามีกินมีใส่แล้วทุกคนจังหายผู้อื่นได้กิน อันนี้แหละขึ้นปั๊บหลุดสัพเพสัตตาหลุดไป เจ้าของบัน <laughs> พอท่านได้มีความสุขอยู่ เจ้าของบันแหงอยู่ เป็นต้นตรงอหังสุขิโตโหมินิทุโคโหมิอเวโรโหมิอภยาปโชโหมิอานิโคโหมิสุขีอัตนังปริหารามิจังสัพเพสัตตาสดาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขเสมอเถิดกตังปุญญะบลังไมหังสัพเพภาคีพระบันตุเตขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ด้วยกายวาจา ด้วยกายวาจาใจ แล้วนั้น เทิน เป็นย่อๆนี่ ก็สเปสตาโลดก็ได้อยู่ แต่ มึงครูบาอาจารย์เพิ่นนี่เพิ่นสิแผ่เมตตาเจ้าของซะก่อน อหังสุขิโตโหมิวัดใหญ่ศรีสำราญนี่เขาอหังสุขิโตโหมิทุกวันไหน สวดมนต์จบเขาก็สิอหังสุขิโตโหมิ
อืมค่ะ
<laughs> เราจังไปสเปสตาอะไรมัน เมื่อเฮามีความสุขแล้วเฮาจังได้จังแผ่ให้เขา
ยังไม่ให้ผู้อื่นเนาะค่ะเนาะ
เฮาแผ่ให้เขาโลดมันนี่เป็นนั่นมีเท่าไรก็ให้เขาเบิดมีเท่าไรให้เขาเบิด เราลืมเจ้าของ ภาษานี่มันภาษาพ
เยอะเขา
วกนี้เขาเดี๋ยวจังหน่อยกัน
ก็ยังไม่กินข้าว
พวกนี้เขารู้จัก
เอาข้าว
เขาเข้าใจเป็นภาษาเนี่ยเขาเข้าใจแต้ง
เอาข้าวสิ ข้าวสิข้าว
เขา เขาเข้าใจเขาบอกภาษาเนี่ยเขาเข้าใจเด้เขาเข้าใจ
ข้าวข้าวเยอะยังกินข้าว
ภาษาไทยยังมาน้ำหลังภาษา
นะ เยอะกินข้าว
บาลีภาษานี่ซ้ำจัดแม่จัดมาใส่ตรงใส่โต๊ะนี่แล้วนี่11
นี่
บนก่อน
นาฬิกาแล้วบอก ใกล้แล้วได้เลยเครื่องละ
ว่าเราจะกินข้าวแล้วจะนอน
10แล้วบอก
แม่ก็ยังไม่กิน
10:50 ค่ะ
ก่อนเดี๋ยวถวายแล้วนี่แหละ
10:50
10:50
ค่ะแล้วว่าเราแต่งผ้าเข้านะคะได้แล้วบอก
อันนี้เอา ภาชนะมากแล้วก็อัน เป็นสังกะสีแล้วก็จูดเป็นขี้เถ้า จูดเป็นขี้เถ้าเลยอ่ะ
มี
กับ
ให้เจ้า
ทาน
จานกระเบื้องแม่
อาจารย์กระเบื้องอ่ะนะ ให้เจ้าหยาดน้ำลงนี่เวลา
ว่าอะไร
นี่ไง
ค่อย
ภาษา
เนี่ยอยู่ตรงนี้ดิภาษา อยู่แต่เธอหู
จานกระเบื้อง